สวัสดีครับ ผมเซลปันนะครับ brand partner ประจำสาขาซูบารุพระราม2นะครับวันนี้นะครับปันก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราจะสาธิตนะครับการตั้ง Memory Seat นะครับในตัวรถ Subaru XV นะครับจะมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตามไปดูกันเลย จากคลิปที่แล้วนะครับปันนะครับได้สอนเทคนิคนะครับ การตั้ง Memory Seat นะครับจากปุ่มนะครับด้านในนะครับ ก็คือสามารถที่จะกด Set แล้วก็กดเลข1นะครับเพื่อตั้งค่าได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราจะตั้งตำแหน่งที่1นะครับเราก็ปรับเบาะนะครับ แล้วก็ปรับกระจกนะครับ แบบของเรานะครับ ที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดเซตแล้วเกิดเรากดเซตนะครับแล้วกดเลข1นะครับเราก็จะจดจำนะครับ ในตำแหน่งที่1นะครับจำตำแหน่งที่2นะครับ ให้กดเซตนะครับ ปรับเบาะให้เรียบร้อยก่อนครับ แล้วก็กดเซตแล้วก็กดเลข2ครับ ตรงนี้ครับก็จะจดจำในตำแหน่งที่ 2 ได้แล้วนะครับ และอันนี้ครับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ก็คือการจดจำในตำแหน่งที่เป็นกุญแจนะครับ ดอกที่ 1 และดอกที่2นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นการ เซตเพิ่มเติมนะครับ เวลาที่ลูกค้าขึ้นมาบนรถแล้วเนี่ย ถ้าเกิดกุญแจเป็นดอกที่1เนี่ยมันก็จะปรับเบาะให้ลูกค้าเลยทันทีนะครับ หลังจากขึ้นมานะครับ วิธีการจะเซตตัวกุญแจได้นะครับ จะต้องดับเครื่องนะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ ตรงกลางนะครับ ที่เป็นรูปโลโก้ซูบารุนะครับ แล้วกดเซตนะครับ เท่านี้นะครับ มันก็จะจดจำ Memory Seat ของลูกค้าเป็นกุญแจดอกที่ 1 แล้ว ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่เพจซูบารุพระราม2 by ปันปันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ